ป้าน้องจะเช็ดกระจกนะคะ ขั้นแรกป้าน้องเติม ก็ต้องเตรียมนะคะเนี่ยเอาน้ำเปล่าผสม ผงซักฟอกหรือน้ำยาล้างจานไว้กระป๋องหนึ่งค่ะป๋องนี้นะคะก็ใส่น้ำส้มสายชูไปประมาณ ฝาครึ่งค่ะ ใส่เบกกิ้งโซดานะคะไปหยิบมือหนึ่ง แล้วก็ใส่ น้ำยาปรับผ้านุ่มไปครึ่งฝาค่ะอย่าใส่เยอะนะคะ ใส่เยอะแล้วมันจะ ลื่นที่ใส่ น้ำยาปรับผ้านุ่มเนี่ย เพื่อที่ให้ ฝุ่นเนี่ยมันเกาะยากนะคะมันจะมีความมันฝุ่นมันจะเกาะยากช่วงนี้ป้าน้อง มีเด็กมาทำเป็นรายอาทิตย์ค่ะป้าน้องก็จะเช็ด เอาผ้าชุบน้ำแฟบเนี่ยเช็ดฝุ่นออกก่อนนะคะ เช็ดฝุ่นออกก่อนเห็นไหมคะดำปีเลย เช็ดผ้าแบบโยเลค่ะ ลากไป แล้วก็กลับอีกข้างหนึ่ง เห็นไหมคะ แล้วก็ลากไป แล้วก็กลับอีกข้างหนึ่งเช็ดฝุ่นทิ้งก่อนนะคะ เนี่ยค่ะเขาก็จะใสขึ้น เห็นไหมคะ เนี่ยฝุ่นดำเลยป้าน้องก็จะมากระแทก ทิ้งก่อนนะคะ <coughs> เพราะ ไปซักในกระถางเนี่ย มันจะทำให้ สกปรกเร็วกระแทกทิ้งแล้วเดี๋ยวไปซักน้ำแฟบค่ะเนี่ยค่ะความสกปรกเขาก็จะลดลงไปสกปรกเขาจะลดลงไปเยอะเลยนะคะ เด็กเขาไม่ค่อยดูแลหรอกค่ะพูดเขาก็จะหาว่าบ่น บางคนก็ดีเขาจะเช็ดให้ตลอด เด็กสมัยนี้จะเอาแต่เงิน อย่างเดียวงานไม่ค่อยทำจะเล่นแต่โทรศัพท์ เห็นไหมคะเนี่ยเช็ดฝุ่นออกก่อน นี่ครั้งที่สองนะคะ อันนี้แค่น้ำแฟบธรรมดานะคะ เนี่ยค่ะเขาจะใส่อันนี้ป้าน้องก็จะใช้ที่เช็ดกระจกของญี่ปุ่นนะคะ ซื้อร้าน60 บาทนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะคาบเข้าไปได้นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ใช้ เบกกิ้งโซดา น้ำส้มสายชูนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ถอดออกมาซักได้นะคะ ถอดออกมาซัก เบกกิ้งโซดานะคะ น้ำมันจะได้ไม่สกปรก ตอนแรกถอดมาซักในน้ำแฟบก่อนนะคะ ล้างความสกปรก อันนี้ก็ถอด มาซักในน้ำส้มสายชูเบกกิ้งโซดา แล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มค่ะ เนี่ยค่ะ ซักเสร็จแล้วก็ใส่กลับเข้าไป แล้วก็เอาคีบรูด รูดไปรูดมานะคะ อันนี้คือเช็ดบานเกล็ดค่ะ เช็ดบานเกล็ด เห็นไหมคะ เขาก็จะใส ตรงนี้เช็ดไม่ออกเพราะเด็กเขาไม่ได้ทำนาน น้องจะช่างสรรหาที่เช็ดบ้านเช็ดกระจกนะคะ อันนี้ก็อีกแบบหนึ่งค่ะ เนี่ยค่ะ เรา กระจก หน้าต่างบ้าน อันนี้เขา จะเช็ดบ่อยหน่อย ไม่ค่อยสกปรกนะคะ เราก็เอาใส่ไป นะคะ ซักไอ้น้ำส้มสายชูเบกกิ้งโซดา น้ำยาปรับผ้านุ่ม แล้วก็กดกลับมาค่ะ นะคะ เห็นไหมคะ เช็ดกระจกเสร็จป้าน้องมาเช็ดหลังตู้เขาจะดำ เดี๋ยวก็ถอดซักน้ำแฟบ
เช็ดกระจกเสร็จก็ใช้ผ้าแห้งหรือกระดาษหนังสือพิมพ์ เช็ดอีกทีนะคะ ผ้าเนี่ย เวลาเราจะมาเช็ดกระจก เนี่ยต้องบีบหมาดๆนะคะ เนี่ยก็ใช้ผ้าแห้ง หรือกระดาษหนังสือพิมพ์เช็ด เขาจะได้ไม่เป็นคราบน้ำ จับค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ต้องปีนนะคะ เนี่ยค่ะ เพียงแต่ยืดด้ามแปรงเท่านั้น